วันนี้พี่สมชายทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้ มาเก็บรายละเอียดรถครับ
ครับ
เอามาล้าง
ก็ 85ชินโจนะ ขับไม่กี่ชั่วโมงครับ
ตัว 85
ตัวซ้อมเนี่ย
ก็ ตัวซ้อม
ปล่อยไปแล้วครับเหลือแต่ตัวแข่งขับไม่กี่ชั่วโมงครับสภาพปี18นะ
ไอ้ตัว 16ไม่ใช่เหรอ
18ครับ
18หรือ16ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
18ครับ ไอ้คันนั้นปี14คันที่ปล่อยไปแล้วนี่คันนี้ปี18ครับ ก็ดูสภาพครับ
ก็เอามา เก็บราย ล้าง
ดูสภาพนะครับ
ให้มันสะอาดหน่อยแล้วก็
นี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างเปลือกอีกที
ครับ สนใจทักมานะครับ พอชินโจ ขับ250แล้วครับ คันเล็กๆครับคันนี้ไว้แข่งอย่าง
ขับแข่งอย่างเดียวไหม
ไว้แข่งอย่างเดียว
เดียวครับ ชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงครับสภาพกิ๊บมากครับ เนี่ย สนใจทักมาครับ 0894867799 ครับคุณพ่อชินโจ เนี่ย สภาพกิ๊บมากครับท่านผู้ชมกิ๊บจริง เนี่ยทุกอย่างกิ๊บมาก ให้ท่านเห็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย ขอบล้อเดิมอะไรเดิมหมดเลยครับปี18ครับ สภาพสวยไม่ใช่น้อยครับ เนื่องจากชินโจขับ250แล้วครับท่านผู้ชมออกกำลังกาย250 0894867799 ก็ได้ครับคุณแม่ชินโจครับ ถ้าคุณพ่อชินโจก็0813710632ครับ เดี๋ยวสภาพเรื่องสภาพเดี๋ยวไปถามพี่สมชายเป็นไงครับสภาพคันนี้
ก็โอเคครับสภาพดีอยู่ เพราะว่าเครื่องยังไม่เคยทำอะไรเลยเป็นรถเดิมๆมาก
กิบ ครับกิบ ครับเปลี่ยนลูกสูบแค่ประมาณน่าจะครั้งเดียวครับ
เคยเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ลูกสูบไม่
ไม่เคยตัวนี้ไม่เคยตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยน
เออ ใช่ครับเพราะสภาพ
ไม่ใช่ตัวคันขาวไอ้ครับตัวฮัสวาน่าเปลี่ยนตัวนี้
ส่วนคันนี้ก็ครับสนใจก็ทักมาครับ
เดิมอยู่
เดี๋ยว เอานี้ออกครับสนใจทักมามีเฟรมให้ด้วยครับ มีเฟรมให้ต่างหากครับ
ไม่เฟรมครับเปลือกเดิมเปลือกเดิมแท้ๆติดกับรถ
เปลือก เดิม อันนี้เปลือกที่เรามา
อันนี้ใส่ของเทียมอยู่
ของที่เราไปหล่อมาใหม่ครับ
ใช่ครับเป็นเฟรมเทียม
แถมให้ไปด้วยนะครับคันนี้
เอ้ยเปลือกเทียม
ชินโจอยากขับตัว600มากแล้วครับ อยากขับตัว600สนใจทักมานะครับ นี่ครับชินโจขับ250แล้วครับไม่ได้ขับ จึง85ชินโจที่รถแข่งชินโจก็ถึง
ตัว F100 นี่มี fairing ของแท้
ครับแฟริ่งของแท้เราไม่ได้ใช้เลยครับ
อย่างดี
ครับ เราจับมาในราคาที่แพงพอประมาณครับ ขาด 3,000 200,000 ครับเราปล่อยราคามิตรภาพนะครับสนใจทักมานะครับ
ใช่สองคันนี้200,000
ไม่ใช่ครับ
ใจ
ไม่ใช่ครับแล้วนี่คันนี้200,000ครับเฉพาะคันนี้
ดูสองคันแต่ตกใจ
ไม่ใช่ โอเคครับ ชินโจจะขับ600แล้วครับส่วนคันนั้นชินโจมี นี่เราแกะสติกเกอร์ออกแล้วครับท่านผู้ชมแกะสติกเกอร์ออก เปลือกสติกเกอร์ออกครับ
เปลือกนี้พรุ่งนี้ค่อยล้าง
ขอบคุณพี่สมชายนะครับ นี่ครับ
พรุ่งนี้ล้างเก็บรายละเอียดครับ
ครับ
อีกนิดหน่อย
ก็เราจำเป็นต้องปล่อยครับเพราะว่าเราจะซื้อตัว600ซึ่งมี ราคาหลายแสนนะครับ เราก็ต้องปล่อยทั้งสองคันมีความจำเป็นครับจริงๆเอาไว้ซ้อมได้ เอาไปขับได้แต่ว่านะครับชินโจมี250ครับ คันนั้นมีตัว150มีตัว300แล้วชินโจจะเอาตัว600ครับ ก็ต้องปล่อยตัว F100 กับ 85 cc ครับสนใจทักมาครับ 0813710632 ครับคุณพ่อชินโจคุณแม่ชินโจก็ 0894867799 ครับ ขอบคุณพี่สมชายครับ F100 นะครับ Honda แล้วก็ KTM ครับ พร้อมถึงมือคุณครับมาดูสินค้าก่อนนะครับถ้าสนใจครับ นี่ครับ ขอบคุณพี่สมชายครับคนมาลอกสติกเกอร์ออกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ